เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาทักทายพูดคุยกัน ส่งเหรียญ มาให้ หลายท่านส่งเหรียญมาขายมาจำหน่ายก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้ มากมายเลย ช่องครูโด่ง Coin เราก็เน้นย้ำนะครับเราเป็นช่องที่ นอกจากบางทีเรามีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับครูโด่งก็จะแบ่งปันความรู้ ไม่ว่าบางเหรียญนั่นเป็นเหรียญจริงบ้างเหรียญปลอมบ้างบางทีเราก็ พอมีเหรียญจริงบางคนนึกภาพเหรียญปลอมไม่ออกเราก็ไปซื้อเหรียญปลอมมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูเพื่อเปรียบเทียบ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับอันไหนที่ครูโด่งพอปรับปรุงได้ครูโด่งก็จะปรับปรุงให้เร็วที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเออเฮ้ยอันนี้ดีอยู่แล้วคงไว้หรือว่าอันไหนที่ บางที เขาเรียกว่าเราแบบห้วนๆไป อธิบายแบบห้วนๆไปหลายคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมก็เข้ามาคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างคือไม่เข้าใจอย่างเงี้ย เราก็อธิบายไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรปกตินะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งมาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนนะครับเข้ามาบอกว่าครูโด่งเขารับซื้อกัน สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทเลยนะ ครูโด่งเอาง่ายๆคือใครมีเหรียญนี้ครูโด่งรับซื้อ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสูงสุดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีเหรียญแล้ว สามารถขายหรือจำหน่ายได้ที่ไหนครูโด่งก็ไม่ว่ากันเลยลองลองดูนะครับเหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์โดยเฉพาะเหรียญห้าสิบสตางค์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถือว่าเป็นเหรียญ ตัวติด ผลิตน้อยลำดับหนึ่งของเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ เขามีการก็พูดจริงๆก็คือครูโด่งก็รับซื้อตั้งแต่ หนึ่งหมื่น จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ซื้อมาแบบนี้แหละครับ ประกาศรับซื้อ แล้วก็ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้ามาสอบถามนะครับ เห็นมีบางช่องรับซื้อถึง สี่หมื่น บาท ครูโด่งก็บอกได้เลยนะครับ ถ้า มีและใครต้องการขายพี่เขา ช่องนั้นได้ สี่หมื่น บาท ครูโด่งก็แนะนำนะครับ ให้ไปขายเขาเลย ครูโด่งไม่ว่าเลยนะครับ แต่ว่าของครูโด่งนี่รับซื้อ สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดใครมีสงสัย แล้วก็สงสัย เข้ามาสอบถามได้นะครับ เราก็ยินดีพูดคุยกันเนาะ แต่ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยครูโด่งก็สู้สูงสุดแล้วล่ะ ก็ลองลองดูนะครับ ใครพอมีแบ่งปันเราก็ยินดี แต่ถ้าเกิดมีแล้วหรือว่าต้องการจะขาย สี่หมื่น บาท ห้าหมื่น บาท ก็มีช่องที่เขาประกาศรับซื้อสูงขนาดนั้น เพื่อนๆพี่น้องๆก็ลองนำไปขายเขาดู ก็ไม่ว่ากันเนาะ อ่ะ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆนะครับ สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆ อ้อ ตอนนี้มีพายุเข้า ฝนตก บางที่ก็ลมพายุสูงนะครับ เดินทางด้วยความระมัดระวัง คนขับรถใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะหรืออะไรก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยมากมายนะครับ ฝนตกน้ำท่วมถนน ขับเร็ว เจออุบัติเหตุนะครับ ขับช้าๆ กลับถึงบ้านดีกว่านะครับ คนที่ขับรถเก่งไม่ใช่คนขับรถไวนะครับ คือคนที่พาตัวเองพาครอบครัวกลับบ้านด้วยความปลอดภัย คลิปนี้ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่ง สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.